ค่ะ หญิงกัญญาไรวินนะจ๊ะ วันนี้มาในมาดของ เอฟฟี่ ทริงเกตนะคะ ซึ่งก็เป็นตัวแทนในการจัดการแข่งขันนะคะ ต้องบอกเลยว่าวันนี้นี่เรามาในมาดใหม่มาในลุคใหม่นะ เอ๊ะแต่หนูว่าดูธรรมดา เพราะปกติแล้วก็เยอะอย่างนี้อยู่เช่นเคยเลยนะคะ ต้องบอกเลยว่าเมื่อกี้นี้เนี่ยตอนแรกตั้งใจจะเปิด เอ็ม วี ให้ได้ฟังกันนะคะสำหรับเพลง Safe and Sound นะคะของ Taylor Swift แต่เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวแย่งซีนนะคะ เพราะฉะนั้นขอหญิงรัดคิวมาก่อนเลยละกันนะคะ วันนี้เนี่ยเป็นการแถลงข่าวแล้วก็บอกเป็นรอบ Premiere นะคะกับ The Hunger Games ค่ะที่เรียกได้ว่าเป็นภาพยนตร์ที่ทั่วโลกจับตามอง เมื่อก่อนเราคิดว่าเอ้ยแฮร์รี่พอตเตอร์ดังแล้ว Twilight ดังกว่า แต่ตอนนี้เนี่ย The Hunger Games เนี่ยนะคะ ทำลายสถิติทุกอย่างเลย ซึ่งวันนี้นะคะคุณคุณจะได้เป็นคนกลุ่มแรกที่จะได้ชมกันที่โรงภาพยนตร์ Paragon Cineplex แห่งนี้นะคะ สังเกตไหมคะว่าช่วงเดือนที่ผ่านมาเนี่ยเราจะได้เห็นนะคะ เป็นเจ้านกไฟที่แบบว่าวูบวาบอยู่แบบนี้ตามจุดต่างๆ เราก็เอ๊ะอะไร เป็นสัญลักษณ์ของอะไรหรือเปล่า สุดท้ายก็อ๋อ มาปะอยู่ในหน้าปกหนังสือนะคะ เกมล่าชีวิต ซึ่งนี่ก็คือสัญลักษณ์ของ The Hunger Games นี่นั่นเอง จริงๆแล้วนะคะต้องบอกเลยว่าภาพยนตร์เรื่องนี้เนี่ยยิ่งอ่านนะคะหนังสือเรื่องนี้ยิ่งอ่านยิ่งสนุก ยิ่งสนุกยิ่งวางไม่ลง แทบไม่ได้หลับไม่ได้นอนกันเลยนะคะ เพราะว่าสนุกจริงๆ แล้วตอนนี้ได้สร้างปรากฏการณ์นะคะในแวดวงหนังสือมากมาย ขายไปแล้วทั้งสิ้นกว่า สิบหก ล้านเล่มทั่วโลกเลยนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยเราจะได้พบกับมาดใหม่ของเขานะคะกับการนำมาทำเป็นภาพยนตร์นั่นเอง ซึ่งภาพยนตร์เรื่องนี้อย่างที่บอกไปนะคะว่า ต่อจาก Twilight แล้วก็ต่อจาก Harry Potter เนี่ยนะคะ โด่งดังมากๆ เราเนี่ยสามารถนะคะได้รับคะแนนเสียงโหวตสูงสุดว่าจะมีผู้คนอยากดูมากที่สุดจากทาง เอ็ม ที วี และก็ทาง Entertainment Weekly ด้วย รวมถึงยัง ทำลายสถิตินะคะขายตั๋วล่วงหน้าได้หมดเร็วที่สุดในประวัติศาสตร์ เอาชนะแชมป์เก่านะคะอย่าง Harry Potter นะคะภาคสุดท้ายไปเรียบร้อยแล้วด้วย คิดดูสิคะว่าจริงๆแล้วปีนี้เนี่ยยังมีภาพยนตร์อีกมากมาย อย่าง The Avenger คนก็ว่าน่าดูนะคะ หรือว่าเรื่องอื่นๆ อย่างเช่นแบบว่าเอ่อ Dark Knight Rises นะคะ แต่ขอบอกเลยว่า The Hunger Games คว้าสถิตินะคะ ชนะทุกเรื่องเลยก็ว่าได้นะคะ เอาเป็นว่าตอนนี้เดี๋ยวเราพูดคุยกับน้อง เซเลบของเราดีกว่านะคะอ่ะเรียนเชิญเลยนะคะน้องไอซ์ยืนรออยู่ตรงนี้แล้วน้องไอซ์อะมีนานะคะ สวัสดีค่ะ เป็นแฟนหนังสือ อ่ะอ่ะอ่ะขอไมค์ด้วยนะคะ น้องไอซ์เป็นแฟนหนังสืออยู่แล้วหรือเปล่าเออ
เป็นอยู่แล้วค่ะเพราะว่าอย่างเรื่องนี้เนี่ยมันก็เป็นเรื่องที่เป็นเหมือน real reality ใช่ไหมคะแล้วก็เป็นเป็นเรื่องที่วัยรุ่นทุกวัยรุ่นประเทศอเมริกาเนี่ยเขาให้ความสนใจกันอย่างมากเพราะว่ามันเป็นมันจะออกแนว Twilight แล้ว แนวแฮร์รี่พอตเตอร์ใช่ไหมคะ มันจะเป็นแนวต่อสู้ซึ่งทุกคนเนี่ยก็รอติดตามชม ไอ เอ็น เนี่ยก็รอติดตามชมเหมือนกัน
ขอบคุณมากเลยนะคะน้องไอซ์นะคะอ่าขอบคุณค่ะ May the odds be ever in your favor นะคะ นาทีนี้ คนธรรมดาทุกคนจะได้พลิกชีวิตนะคะ จะกลายเป็นคนเด่นคนดัง แต่ไม่ใช่เด่นดังแบบว่าก้าวไปไกลคว้าดาวไม่ใช่ เพราะว่านาทีนี้ชีวิตของเรา คือสิ่งที่สำคัญมากยิ่งกว่านะคะ ใครอย่าไปยืนตรงลำโพงฉันสิอย่ามาเตะปลั๊กฉัน มันก็ขาดหมดสิเสียงนะเออเอามาเซเลบเรามาอีก อ๋อหนุ่มๆจากออกัสนะคะ เดี๋ยวหญิงจะสวมบทบาทเอฟฟี่ทิงเก็ตนะคะ เป็นยังไงจ๊ะ สมมติว่าหนุ่มๆแก๊งนี้ได้รับคัดเลือกจากเขต สิบสอง นะคะ ให้มาเป็นตัวแทน คิดว่าเราจะมีอะไรในการใช้ฝ่าฟันเกมนี้ไปได้ เอามาเลยน้องพี
ก็ต้องใช้สมองล้วนๆเลยฮะ
ตายแล้ว
ต้องบางทีต้องตีประจบเพื่อนๆให้ให้วางใจก่อนแล้วค่อยตีข้างหลังแทงข้างหลังรอบเออ
อ่า ใช้สมองใช้สมอง
ตายเธอเป็นคนอย่างนี้เหรอ เพื่อนเพื่อนระวังนะวงออกัสน่ะเขาสนิทกับเธออย่างนี้สุดท้าย เดี๋ยวดังแล้วแยกวงคอยดู เออ พิดว่าไงจ๊ะ
ก็คิดว่าคงใช้อย่างที่บอกก็คือมันคงเป็นเกมที่ต้องใช้สมอง แล้วก็ต้องใจเด็ดประมาณนึงเลย เพราะว่าบางทีแบบ สมมุติว่าเรากำลังจะไปฆ่าเขาเราอาจจะมีความสงสารอะไรอย่างเงี้ย
ต้องเอาชนะตัวเองให้ได้
เออ
ใช่ใช่
แล้วถ้าเกิดสมมติว่าเป็นคุณน้องฝั่งนู้นล่ะคะ อ่ะอีกสักคนหนึ่ง ถ้ามีความสามารถพิเศษอยากจะมีความสามารถพิเศษอะไรที่จะเอาชนะในเกมนี้ได้
ผมอะฮะ
เพราะเกมนี้คือเกมล่าชีวิต
มันต้องมีความสามารถในการปั่นป่วนคู่ต่อสู้อะฮะ คือเราอาจจะจับคู่กับเขตตัวเองก่อน แล้วไปไปแอบหลบ
อ่ะ
ให้เขาฆ่ากัน
พอคือ
ฆ่ากันไปก่อน
เลย
ให้
ฆ่ากันปั่นป่วนอยู่ด้านหลังไงฮะ
ทุก
แบบว่า
ซุ่มก่อน
เออพาเขามาเจอกันอะไรเงี้ยฆ่ากันตายปั๊บออกไปแล้วค่อยแทงข้างหลังเพื่อนอีกที
เออ โอ้โห ร้ายนะยะ ร้ายนะยะเออ
เร็วมากฮะ
อีกสองคนล่ะมีวิธีอะไร
ก็คง ตะลุยไปเลยครับต่อสู้แบบ บุกไปเลยอะไรเงี้ยใส่ไม่ยั้งอะไร
เออ คนนี้ขาลุยค่ะบู ฟันไม่ยั้งนะคะ เอาเป็นว่าอ่ะอีกอีกหนึ่งคนสุดท้าย
ก็เล่นเล่นเป็นตัวร้ายตั้งแต่แรกครับ ก็พยายามประจบทุกคนแล้วค่อยไล่ฆ่าทีละคน
นี่ สองคนนี้นี่ไปด้วยกันได้นะจ๊ะอ่ะขอบคุณวงออกัสด้วยนะคะ
อยู่ด้วยกันได้
ขอบคุณค่ะ วันนี้จริงๆแล้วเซเลบเรามาเยอะนะคะ ก็เลยให้คุยกันคนละนิดคนละหน่อยพอหอมปากหอมคอก็พอนะคะ ตอนนี้เรามีอีก เอ่อมีการจับฉลากมาด้วยเพราะจริงๆแล้วในการแข่งขันครั้งนี้นะคะ เราจะมีวิธีการ briefing นั่นก็คือจับฉลากหาตัวแทนจากแต่ละเขต ซึ่งนางเอกของเราเนี่ยขอไปแทนน้องถูกไหมแต่ตอนนี้พี่ๆทุกคนสื่อมวลชนของเราแขกผู้มีเกียรติของเราจะมีสิทธิ์นะคะ ได้รับการจับฉลาก แต่ว่าไม่ต้องมาแข่งเกม แต่ว่าจะได้เป็นพรีเมียมเซตของเราไปเลยนะคะ ตอนนี้ เราจับกันเลยดีไหมเอ่ย เพราะว่าเราจะมีการจับถึง สองรางวัลด้วยกันนะคะ ยังไงช่วงนี้เนี่ย ขอบอกเลยว่ามีเป็นมากมายเป็น premium set ที่หาได้ยากมากๆนะคะ มีทั้ง ซีดี มีทั้งโพสต์บุ๊กมีหนังสือเสื้อยืด แล้วก็มีแฟ้มที่คั่นหนังสือนะคะ และที่สำคัญก็ยังมีเข็มกลัดนะคะจาก The Hunger Games เป็นลิขสิทธิ์ส่งตรงมาจากอเมริกาอีกด้วย มาเลยหนึ่งรางวัลก่อนนะคะ มา เอฟทรีจะเป็นคนจับเองนะคะ นี่ และ นี่ค่ะ สำหรับผู้โชคดีที่จะได้ premium collection ของเราไป คุณพานุมัยธีรพัฒน์พิบูลนะคะ คุณพานุมัยธีรพัฒน์พิบูลอยู่ไหมเอ่ย อยู่ไหมคะอานี่มาเลย ขอแสดงความยินดีด้วยนะจ๊ะ อ่าเดี๋ยวติดต่อรับนะคะอ๋อไปทางนู้นเลยนะคะอันนี้ไปด้วย ขอบคุณค่ะ แม่ยังยังมีอีกยังไม่หมดแค่นี้นะคะเดี๋ยวตอนนี้เราขอเชิญเซเลบของเราอีกสามท่านเลยดีกว่านะคะ ก็มีทั้งคุณแตงโมนะคะ มีน้องนุชนีรนาทนะคะ แล้วก็อีกหนึ่งท่านน้องโยชิซีควินค่ะมาเลย
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอเสียงปรบมือให้ด้วย
โอ้
สวัสดีครับ
ขาวเลย
นี่ปกติยังขาวไม่พอ พอดีใช้แป้งกวนเอง
ครับ
มาเลยนะจ๊ะทั้งสามท่านเนี่ย คืออย่างที่บอกไปว่าหนังเรื่องนี้เนี่ยคนได้รับเขาโหวตให้เป็นหนังที่อยากดูมากที่สุดเอาชนะ The Avengers นะคะ หรือว่า The Dark Knight Rises ด้วย
ครับ
คิดว่าเรื่องนี้มีอะไรที่โดนใจวัยรุ่นบ้าง
คือจริงๆแล้วเนี่ยผมว่านะครับเป็นหนังที่ adventure แล้วก็มีการใช้ไหวพริบของตัวละครเนี่ยค่อนข้างที่จะมากนะครับเพราะว่าในหนังเรื่องนี้เนี่ยเห็นบอกว่าแต่ละเขตเนี่ยจะมีตัวแทนส่งมาแล้วแข่งกันว่าใครเนี่ยจะเป็นคนที่เอาชีวิตรอดแล้วก็รอดออกไปจากเกมนี้ได้แต่เห็นบอกว่ามีคู่รักด้วยนะฮะมันเกิดขึ้นทั้งในเกมแล้วก็กลับที่บ้านของนางเอกเองคือเหมือนรักสามเศร้าผมว่าเรื่องนี้น่าติดตามตรงนี้ครับ
อ่า เออ ชอบตรงรักสามเศร้านี่แหละใช่ไหมเออ
หลายๆคนอาจจะเคยเจอมา
เออ น้องนุชล่ะจ๊ะ
ค่ะก็คือเป็นหนังที่ครบทุกอย่างเลยค่ะคือครบทุกอย่างที่วัยรุ่นอยากจะดูคือมีโรแมนติกมี adventure มีคือทุกอย่างอะ
ความแฟนซีด้วย
มีแฟนตาซีด้วย
อ่า คือพูดง่ายๆเป็นหนังที่รวบรวมเอาความหลากหลายมาอยู่ในเรื่องเดียว
ใช่ฮะ
โยชิล่ะ
โอ้โหนี่พูดถึงพูดถึงวรรณกรรมเลยฮะ เรื่องนี้เนี่ยคือวรรณกรรมทาง New York Times เนี่ยเขาบอกว่าเป็นหนังสือที่ดีที่สุดในในศตวรรษเลยนะฮะใน สิบ ปีเลยนะฮะ
อ่าฮะ
แล้วก็ถือว่าได้คำการันตีจากสตีเฟนคิงนะครับผม แล้วก็สเตฟานีเมเยอร์สด้วย
จ้ะ
ครับ
นะครับผม ก็ถือว่าเป็นเป็นหนังที่ทั่วโลก ให้การรอคอยครับผม
ขายดีติดต่อกันข้ามปีอ่ะอ๋อสุดยอดมาก
ใช่ คุณโยชิพูดอย่างนี้แล้วนึกว่าไปดูที่อเมริกามา
ๆนี่เมื่อพูดถึงการแข่งขัน
เขาแพล
The Hunger Games นะคะ
ครับ
เราก็จะหมายถึงผู้ชนะคนเดียวเท่านั้นที่จะต้องรอดชีวิตไปได้นะคะ
ครับ
ซึ่งถ้าเกิดเราต้องเป็นหนึ่งในตัวแทนที่จะไปแข่งขัน จะรู้สึกยังไงบ้าง
คือถ้าจะให้เป็นตัวแทนในนั้นเนี่ยหนึ่งเลยคือช็อกเอ๊ะทำไมต้องเป็นฉัน
เธอไม่เป็นพระเอกเลยเหรอ
เอ้าทำไมล่ะทำไมต้องมาตายแทนคนอื่นด้วยฮะ
พระเอกต้องภูมิใจ เธอเป็นตัวแทนของเขตของเธอ
พระเอกต้องแบบโอ้ยฉันจะไปฉันจะรอดอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
เออนี่ไง
คือเอาเอาตรงๆนะสัญชาตญาณมนุษย์ซวยมากเลยโดนกูเฉยเลยอ่ะคือมีอีกหลายคนไม่โดนนะทำไมโดนฉันอ่ะ
เออ เออแจ็คพอตไง
แต่ว่าแต่ว่าถ้าเข้าไปแล้ว
อ่า
ก็จะทำให้ดีที่สุดนะฮะเสียสละได้เพื่อนางเอกแล้วกันเอ่
เออ นี
อ
นุชจะเห็นแก่ตัวเหมือนนี่ไหมหรือฮะ
ไม่เห็นแก่ตัวนะคะคือจะคิดว่าแบบฉันต้องกลับมาหาครอบครัวอย่างนี้ค่ะ
ฉันจะต้องรอด
ต้องรอด
เออ
ต้องกลับมาหาคนที่เรารักรักแท้ของเรา
นี่ โยชิล่ะ
โหถ้าได้เป็นเป็นตัวแทนก็คงตกใจอ่ะพี่
เออ
ครับ
ก็มันเป็นเอาความตายมาเสี่ยงเลยนะ
นี่แหละผู้ชายจะเป็นอย่างนี้แหละกลัวตายไงให้ผู้หญิงที่ตายยากตายไปก่อน
เห็นไหม เออ เห็นไหมเออ ตายนะ
ไม่แต่ก็ดีแล้วดีแล้วนะครับ
แต่ แต่สุดท้ายก็ต้องทำให้ดีที่สุดเพราะว่ามันคือเราต้องเอาความกดดันมาเป็นแบบเหมือนกับว่าเอามาพัฒนาตัวเองให้ดีที่สุดเออ
เออ และโยชิจะมีวิธีการยังไงที่จะทำให้เราอยู่รอดไปจนถึงคนสุดท้าย
คือผมก็คงไม่ออกไปเดินดุ่มๆให้คนเขาฆ่าทิ้งนะก็คงแบบหลบๆซ่อนๆก่อนแล้วก็ทำกับดักเอาไว้ทำกับดักขุดหลุมพรางเอาไว้ให้คน
อ๋อ
อ๋อ
มาตก
แบบเหมือนหมารอบกัดอะไรอย่างงี้ป่ะใช่ไหมไม่ใช่เหรอไม่ใช่ใช่ไหม
ใต้ดินเลย
แบบผูกทำพวกกับดักเอาไว้แล้วก็ทำเป็นเชือกผูกเวลาใครมาเดินกันผูกขึ้นมาอย่างนี้
อ๋อ
โอ้นี่ดู
ครับ
เอา
ราชสีห์กับหนูป่ะ <laughs> นี่ทานอีสงมากเลยสมัยก่อนเออ
ไหวไหวพริบดีไหวพริบดี
นุชละจ๊ะ
เหมือนกัน
เหมือนกันเราจะซุ่มก่อน
เหมือนกันจะจะจะซุกไว้ก่อน
ดูถ้าเกมนี้คงจะไม่จบเกมนี้คงจะไม่มีใครตาย
รอให้
เออ
เพราะว่า
แล้วถ้าเป็นแตงอะสองคนเขาจะซุ่มก่อน
ก็ง่ายๆเลยผมถ้ามันมีผู้หญิงเยอะจากมาแต่ละเขตเนี่ยผมก็จะยุให้ผู้หญิงเนี่ยตีกันก่อนนะฮะแล้วผมก็จะค่อยไป
แล้วแกก็จะเก็บผู้ชายไว้กินเองใช่ไหม
ตอนที่ ไม่ใช่จะว่าเหรอ
รู้นะ
ก็เอาก็ถ้าพวกเรื่องชะนีเยอะก็ตีกันเองก่อนดิจะไปตีกับผู้ชายทำไมล่ะใช่ปะแต่ว่าถ้าผมเนี่ยถ้าไปวิธีของผมจริงๆนะผมก็คงจะต้องแบบเหมือนกับว่าสู้ไปเลยเป็นแบบกำปั้นทุบดินอ่ะ
เออ เออ เขาถึงบอกว่ามันสมองการต่อสู้และความรักจะตัดสินผู้ชนะในครั้งนี้นะคะอ่ะและถ้าเกิดสมมติให้เลือกได้นางเอกเรามีความสามารถแคทนิสยิงธนูเก่ง
เออ ไม่มีหรอก ครับ
หนูอยากจะทำอะไรเก่ง เออ ความสามารถพิเศษที่จะเอาชนะได้
อยากจะแข็งแรงด้วยอะค่ะ
อ๋อ
คือว่าแค่ยิงธนูมันมันไม่พอนะคะคือมันไกลๆแต่
คือ คือไม่อึดไม่พอ
ไม่พอถ้าแข็งแรงเขาถ้าเขามาใกล้ๆนี่ก็สู้ได้
เออ เออ
แต่ถ้ายิงธนูอย่างเดียวมันก็ถ้ามาใกล้ๆก็ไม่รอดอยู่แล้วป่ะ
ไม่ แต่
ไม่รู้
เออ
ดีนะนางเอกเขายิงธนูเก่งผมจะได้เป็นหัวใจไงเขายิงแล้วปักตรงนี้
นี่ไปยิงกระต่ายเถอะไปเธอนะโอ้โห
เอ้าทำไมล่ะ
แม่
ก็เขา ยิงธนูเป็นผมว่าเป็นเป้าให้เขายิงก็ได้นี่ใช่ไหมฮะ
โอ้โห เออและอ่ะแตงโมนอกจากจะเป็นเป้าแล้วอยากจะมีความสามารถพิเศษอะไร
เป้าไม่เป็น <laughs> ไม่ก็จริงๆแล้วคือถ้าเป็นเนี่ยถ้าตัวละครเนี่ยนะผมชอบพีต้าก็คือเป็นคนที่ร่วมสู้ไปกับทางด้านของแคนดิสอยู่นะฮะก็คือเหมือนกับว่าคอยช่วยคอยช่วยเหลือตลอดเวลาตามลักษณะแล้วเนี่ยชอบช่วยเหลือคนไงคืออาจจะดูไม่เหมือนแต่จริงๆแล้วเป็นอย่างนั้นนะ
อ่า อ่า แล้วสุดท้ายอ่ะสุดท้ายถ้าเหลือแค่สองคนอย่างเงี้ย
ครับถ้าเหลือกันสองคนเหรอก็ฆ่าผู้หญิงสิจะตอบยากทำไมแล้วก็รอดแล้ว
โอ้แกจะ แกจะตอบให้หล่อมันทำไมตั้งแต่แรกอ่ะ
ชนะสองคนไม่ได้หรอก็ก็รอดคนเดียว
อ่า
โอ
เลย
อ่า
้ไม่ได้
ช่วยผู้หญิงก่อนช่วยผู้หญิงก่อน
สองคนช่วยผู้หญิงด้วยใช่
แล้วถ้าโยชิล่ะ
ถ้าเป็นผมเหรอผมต้องเอ่อฝึกพรางตัวพี่แล้วก็ฝึกพรางตัวให้เก่งเอาใบไม้มาติดตัวทำตัวพรางเป็นอยู่กับพุ่มไม้อย่างเงี้ย
โยชิคือลักษณะเราเหมือนอีแอบเลยอะจะแอบไปไหนเนี่ยเมื่อกี้ก็ซุ่มอยู่อันนี้ก็พรางตัว
โยชิจะออกแนว
ไม่สนใจที่ชนะเลย
แกอย่ายอมโยชิแกอย่ายอม
ไม่ คือเพราะว่าเราจะให้เขาฆ่ากันไปก่อนแล้วพอสุดท้ายเนี่ยเขาก็จะเหนื่อยกันละเหนื่อยจากการฆ่ากันเราก็จะค่อยออก
เออ
คือเป็นมันสมอง
ไปฆ่าเขา
อ๋อ
เขาใช้มันสมอง
โอเคโอเคซึ่ง
เออ
แล้วโยชิอยากเป็นใครถ้าเปรียบเทียบแล้วในเรื่อง
ไม่มี เออ
ถ้าเปรียบแล้วในเรื่องนะผมอยากเป็นใครที่ชนะไงผมอยากเป็นพีต้าก็ได้เป็นพีต้าดูเป็นพระเอกดี
เออ
ดูแบบเหมือนกับว่าเออเราช่วยเราช่วยแคทนิส
ก็เหมือนแตงโมเลยอยากเป็นพีต้าเหมือนกัน
แต่แต่ไม่เหมือนกันเพราะว่าพี่แตงโมตอนสุดท้ายเขาจะฆ่าแคทนิสนะ
ครับ
เออ
<laughs> ผมก็พูดไปอย่างนั้นแหละเออ
เออเนอะอ่ะแล้ว
แต่เราของเราสุดท้ายไม่ฆ่านะ
แล้วนุ่นล่ะนุ่นอยากเป็นแคทนิสไหม
อยากเป็น ก็คงอยากเป็นแคทนิสเป็นผู้หญิงก็
ดูเสียสละเนาะเห็นไหมผู้หญิงเราอ่ะดูแบบว่ามีคนมีน้ำใจเสียสละกล้าแกร่งไม่เหมือนผู้ชายแมนๆทั้งสองคนนี้
ครับ
ไม่คือจริงๆแล้วผู้หญิงอ่ะถ้าโดนธนูปักทีนึงอาจจะยังไม่ตายเพราะตายยากไงแต่ผู้ชายโดนปุ๊บแล้วก็ตายเลยอย่างเงี้ย
ตายเลยใช่ไหมเออดูดีนะเราสองคนน่าจะตอบน้อยๆหน่อยนะยิ่งตอบยิ่งแย่โยชิ
เหมือนจะโดนหลอกด่าไปเรื่อยๆอ่ะมาเมื่อกี้นี้เราเรตติ้งไปแล้วหนึ่งรางวัลนะคะเดี๋ยวยังไงรออีกเนาะอีกหนึ่งรางวัลซึ่งเดี๋ยวตอนนี้นะคะถามอีกครั้งหนึ่งดีกว่าว่าถ้าเกิดสมมติว่าให้เลือกให้ถามน้องนุชคนเดียวดีกว่าให้เลือกระหว่างเกลหนุ่มน้อยบ้านนาที่อยู่ด้วยกันมาตั้งแต่เล็กเด็กจนโตกับพีต้าหนุ่มที่รักแท้แท้ใกล้
เออ
อันนี้รู้แล้วจะเลือกเกล
ชิด อุ้ยจริงดูเธอเป็นคนมีความรักมั่นคง
เนาะคือแบบอยากอยากกลับบ้านไปหารักแท้ของเราตั้งแต่แบบสมัยเด็กๆอะค่ะคือพีต้าแบบเขาจะมีเขามีสิทธิ์ตายก็ไม่อยาก <laughs>
เออ คือแล้ว
อ๋อ
เขามีสิทธิ์ตาย
คนจะตายนั่นก็คือเราไงใช่ไหม
คือ คือง่ายๆฮะเอาคนที่อยู่ก่อนนะฮะอะไรตายไปช่างมัน
เอาเอาคนที่จะอยู่แน่นอนคือคนที่อยู่ที่บ้าน
ครับ
เออแล้วเขาก็จะไม่ทำร้ายเราด้วย
ใช่ปีมาก
ใช
โอ่้เห็นไหมมันสมองความรักมันจะต้องเป็นตัวการตัดสินนะคะค่อนข้างจะยากเลยทีเดียวชีวิตของเรากับชีวิตของคนที่เรารักแล้วก็ชีวิตของคนทุกคนที่เหลืออยู่ขึ้นอยู่กับน้ำมือของเรานะคะและนี่ก็คือ The Hunger Games นะคะเกมล่าเกมนั่นเองและตอนนี้นะคะเดี๋ยวเราจับรางวัลอีกหนึ่งรางวัลนะคะมาเลยเดี๋ยวให้น้องนุชเป็นคนจับแล้วกัน